ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริง
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้ ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ แล้วก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะ
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมอหลายคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะวะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่าก็ตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออ
ชื่อสำริดโสภาพอายุแปดสิบสามปีแล้วครับเป็นต้อกระจกครับมองเห็นฟ้าฟ้าฟางฟางไปงั้นแหละมองไม่เห็น
อืม ค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอแต่กินยานี้แล้วก็
ค่ะ
ดูมัน มองได้ เห็นมั่ง
จ้ะ
แจ้งกว่าเก่ามองได้ไม่ขัดไม่เคือง
ทำงานสนามกอล์ฟค่ะ เพราะว่าอยู่กับแสงแดดมานานก็รู้สึกแสบตา น้ำตาไหลค่ะ
ค่ะ น้ำตาไหล
แล้วก็เป็นต้อลมต้อเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วได้มาทาน Dcontact นะคะ ตั้งแต่กล่องแรกเลยมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
รู้สึกว่าดวงตาดูสดใสขึ้น มันชัดเจนขึ้นก็เลยสั่งต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อาการที่มองแพ้แสงเนี่ยคือหายไปไหมคะ
ก็หาย
แล้วมีอาการน้ำตาไหลด้วยไหมคะ
ตอนนี้ไม่ไหลแล้วค่ะ
นะครับ สายตานะครับ สายตานี่เป็นต้อกระจกตาเสื่อม แล้วก็สายตาสั้นประมาณ พันสอง
ค่ะ
นะครับวิสัยทัศน์ในการมองแย่มากฮะ
ค่ะ
นะครับ แต่ตอนนี้หลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น
หมอบอกมันเป็นต้อกระจกครับ ดวงตาแต่ก่อนเมื่อตอนที่ตอนที่ยังไม่ได้กินคอนแทคมันฝ้าครับ มันฝ้ามันฟาง ที่กินแล้วรู้สึกว่ามันใสดี ผมกินนี่ กินยามาหลายอย่างแล้ว มาถูกขนาดนี้แหละ รู้หูรู้สึกว่าตาหูมันสว่างสวัยดีครับ ข้าวฟางว่ากินได้นะ ทานไปกล่องยังไม่หมดนะครับ กินไปสิบแปดเม็ดนะ ใช้นะครับดี ของเขาดีแน่
เออ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา